พี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าทุกข์ยากฮ้ายปากก่ำกินมันหมก ถ้าบ่กินหมกมันปากบ่ดำปานนี้พี่น้อง เอา ทุกข์ยากปากหมองแล้วพี่น้องเฮาก็ได้ ลาวพัฒนานะครับ ออกไม่มาตรงเป้าสักวันนะครับพี่น้อง เอานะครับ อาจารย์ท่านอื่นก็หงายตึงเหมือนกันนะพี่น้องนะครับ เอา ก็ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องนะครับ สูตรหวยน้าอ้วนนะครับผม ช่องจะนำแนวทางครับ สูตรหวยคำนวณนะครับ เลขเด็ดอาจารย์ดังนะครับ ให้พี่น้องเอาไปคิดพิจารณานะครับ มักจัดกาดผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเลขแนวทางนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับ พิจารณากันตามสูตรนะครับ เอานะครับ พอละยายห้างเนาะพี่น้อง ไม่อยากพูดเลยพี่น้องเอ้ย จุกนะครับ สูตรที่มันเดินก็มีอยู่ แต่ผมนะครับ ผมไม่ชอบเลยนะครับ ผมก็บ่อยากเปลี่ยนสูตรดูนะพี่น้อง ถ้าเรามัวจะเดินตามสูตรบางครั้งนะครับ เราก็จะหาสูตรไม่เจอนะครับ ฉะนั้นนะครับ ผมขอใช้สี่สูตรนะครับผม ก็คือสูตรที่เรายังทำอยู่เนี่ยนะครับ นี่ที่มันเดินเดินเดินมา ผมทำมาสามงวดก็เดินมา แล้วเขามาสะดุดนะครับ คือสะดุดเลยนี่นะครับ ขอใช้งวดเดียวแล้วเอาของสูตรอื่นมาประกบด้วยแล้วกันนะครับ เขาเดินยังไง เขามายังไง เขาถึงสะดุดนะครับ พี่น้องก็เบิ่งชมไว้เป็นแนวทางกันนะครับ ก็นะครับ ก็จะมีนะครับ หมื่นนะครับ บวกด้วยหลักสิบ บวกด้วย 9 คงที่นะครับ 8 บวก 7 ได้ 5 บวก 9 ได้ 4 นะครับ ได้ 4 5 6 ก็เบิ่งการเดินของสูตรก่อนพี่น้องนะครับ ผมนี่ไม่อยากงมหาสูตรแล้วพี่น้องนะครับ เดินไปตามสูตร เดี๋ยวก็หาสูตรไม่เจอนะครับ ก็เป็นแสนนะครับ บวกด้วยหลักร้อยนะครับ บวกด้วย 5 คงที่ เอาสูตรที่เขาเดินนี่แหละ 5 บวก 5 เป็น 10 บวก 3 ได้ 3 3 4 5 นะครับ งวดนี้นะพี่น้องเนาะ 3 4 5 เขาก็มาที่นะครับ มาที่ 4 นี่นะพี่น้อง 4 และ 3 นี่ มันก็เดินของเขามาดีๆเลยนะครับ สะดุด สะดุดแบบไม่มีฝุ่นเลยนะครับ ก็คือหมื่นนะครับ บวกด้วยหลักสิบ บวกด้วย 9 นะครับ 5 บวก 2 ได้ 7 บวก 9 ก็ได้ 6 นะครับ ได้ 6 7 8 ส่วนนะครับ สูตรที่ 2 นะครับ ก็คือแสนร้อยนะครับ บวกด้วย 5 คงที่ 5 บวก 5 เป็น 10 บวก 3 ได้ 3 เท่ากับ 3 4 สูตรเขาเดินของเขาอยู่ดีๆ พี่น้อง มาวันนี้สะดุดแบบไม่มีฝุ่นเลยนะครับ วันนี้นี่มานะครับ มาที่ 6 มาที่ 8 แล้วได้ 8 3 นะครับ เนี่ยนะครับเขาน่าเสียดายมาก ผมก็ไม่อยากเปลี่ยนบ่อยนะ ยิ่งเปลี่ยนบ่อยก็ยิ่งเละพี่น้องนะครับเอานะครับดูกันต่อหมื่นนะครับบวก ด้วยหลัก10บวกด้วย9คงที่4บวก3เป็น7บวก9ก็ได้6นะครับ6 7 8นะครับ ส่วนนะครับสูตรที่2ก็คือแสน นะครับร้อยบวก5 5บวก2เป็น7บวก7ได้14ได้4 5 6นี่มันชน6ตัวเดียวนี่ผมก็ฟันธงเลยผมก็ฟัน6เลย นะครับไม่ใช่แต่ผมคนเดียวพี่น้อง ของเพื่อนของอาจารย์ของใครฟัน6หมดเลยนะครับ ถ้าเบิ้ลผมก็บอกว่าเบิ้ล6688ทำไมผมไม่ว่า33มาตัวนี้นะ โอ้เสียดายมากขออภัยนะครับพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ก็คือหลุดเลยนะครับหลุดหมดเลยเนี่ย นะครับหลุดเลยหลุด นะผมขอใช้สูตรนี้ต่อนะครับแล้วก็จะเอาสูตรเก่าเรามาคัดให้ด้วยนะครับ เพื่อไว้เป็นแนวทางกันพี่น้องก็คือนะครับหลักหมื่นนะครับหลัก10บวก9นะครับ0บวก3ได้3บวก9ได้12 2 3 4นี่ถ้ามันได้อย่างนี้นี่สวยหรูเลยนี่นะครับ เสียดายมากเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ทุกท่านแล้วครับแนวทางนะครับเขาได้รุดได้ นะครับเอาดูก็แสนนะครับบวกร้อยนะครับบวกด้วย5คงที่5เป็น7เป็น8 8 9 0เอาตัวเลขสวยพี่น้องงวดนี้นะ ถ้ามาอย่างนี้นะพี่น้องขอดูสูตรเก่าของเรานะขอดูสูตรเก่าเราก่อน นะครับสูตรเก่าของเราที่เราใช้ตำแหน่งนะครับหลักพันหลักร้อยหลักหน่วยบวกด้วย7 7บวก3ได้3ได้0ได้2ได้2 3เอา4เอาสวย นะครับส่วนสูตรที่2นะครับก็จะเป็น110หน่วยนะครับบวกด้วย5 6บวก5ได้11บวก1ได้12เอาสวยพี่น้อง2 3 4ฉะนั้น นะครับได้แล้วนะครับมันมาอย่างนี้นะครับมันก็สวยเลยนะพี่น้อง นี่คือสูตรเก่านะครับที่นะครับเราเลิกใช้มานานแล้วล่ะเกือบอาทิตย์กว่าแล้ว เขาเพิ่งมาเดินนะพี่น้องเขาเพิ่งมาเดินนะครับ เอาเดินยังไงเอาดูก่อนนะดูก่อนนะสูตรนี้เดินดีอยู่นะ นี่นะครับก็ดูนะครับ7 4 6 2 3 8นะครับก็คือพัน หน่วยบวก7 7นะครับบวก8ได้15 15บวก6ได้11ได้1 2 3นี่สูตรนี้ที่มันเดินอยู่ ก็คือสูตรนี้นะนี่ เนี่ยถ้าไปใช้งวดก่อนก็จะได้1 2และ3เลย นะครับเขากลับมาเดินแล้วสำหรับสูตรนี้นะ เดินต่อแล้ว นะครับฉะนั้นนะครับเด่นสุดวันนี้คือ2 3 4คือฝั่งนี้เลยพี่น้องนี่เดินหมดเลยนะครับมากันหมดนะ นี่ นะครับ แล้วทีนี้นะครับเรามาจับมาคัดนะครับ หาตัวเด่นกันนะครับ อันนี้ให้ทำให้ดูแล้วเด้อ สูตรเก่าสูตรใหม่นะครับ เด่นก็จะเป็น 2 3 และ 4 นะครับ เรามาดูชุดประกบกัน ทีนี้จะประกบยังไงให้มันได้ตังค์นะพี่น้องทีนี้นะครับ ก็สังเกตนะพี่น้องเด้อ พี่น้องสังเกตก่อนนะ ผมจะให้พี่น้องสังเกต ศูนย์ไม่มีสักตัวเห็นไหม ไม่มีศูนย์นะพี่น้องสังเกตดูนะ ตัวเลขจะอยู่ 2 3 4 2 3 4 2 3 4 เพราะข้างหน้าไม่มีศูนย์นะครับ วันนี้ศูนย์มี พี่น้องระวังเลยนี่นะครับ นะครับ ก็จะจับให้ตามนี้นะ ก็จะเป็นนะครับ 02 นะครับ 03 04 นะครับ 82 83 84 92 93 94 ตัวเลขไม่ชนนะพี่น้องนะ ตัวเลขไม่ชนสักตัวนะครับ พี่น้องระวังศูนย์นะครับ ผมให้พี่น้องระวังศูนย์เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะ เสียงอาจจะเบาหน่อยพี่น้อง เพราะว่าถ่ายตอนกลางคืนนะ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าผมต้องเดินทางแต่เช้านะครับ ไปทำธุระก่อนพี่น้องนะครับ ดึกดื่นเที่ยงคืนก็บ่หลับบ่นอนพี่น้อง มาวิเคราะห์นะครับ มาหาแนวทางให้พี่น้องกัน พรุ่งนี้ก็ต้องไปแต่เช้าอีกนะครับ เอาก็จะมีนะครับประมาณนี้พี่น้องนะ ก็จะเป็นแนวทางของสูตรใหม่มาแรง งวดนี้ผมให้พี่น้องระวังที่ศูนย์นะครับ ให้ระวังที่ศูนย์นะ ชุดกันนี่นะพี่น้องนี่ นี่นะครับ ชุดกันนี่ ชุดกันเด้อ ตัวเลขมันไม่ไปไหนพี่น้อง มีอยู่ 2 3 4 2 3 4 แต่ตัวหนึ่งที่ยังไม่ออกเด้อพี่น้องเด้อ ก็คือนะครับ 3 2 3 4 มันจะซ้ำไหมนะครับ หรือไม่ก็ 8 9 นะครับ นี่เนาะพี่น้อง ฉะนั้นตัววิ่งรูดนะ มันจะเยอะหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวผมจะตัดคัดให้อยู่ วิ่งนะ วิ่งนะครับ อันนี้เข้าล่างนะครับ อันนี้เข้าบนเข้าล่างนะครับ เข้าบนนี่แหละพี่น้อง ชุดนี้หลุด ถ้าเข้ามาใหม่นะครับ ถ้าเข้ามาใหม่ก็กลับมาเดินนะพี่น้องเด้อ บนนะครับ บนเลยนะ นี่แล้วให้แล้วบนนะครับ บนวิ่งรูดตัวไหนนะครับ วิ่งรูดตัวไหน ให้มาให้เข้าเลยเด้อพี่น้อง <laughs> เอาให้ 3 และ 4 นะครับผม ตัวเด่นสุดนะครับ จับไปเลยวิ่งรูด 3 รองก็คือ 4 เด้อนะครับ บนเด้อพี่น้องบนนะครับ บนกันล่างไว้ด้วยแล้วกันนะครับ พี่น้องกับกันไว้แน่นะครับ เล็กๆน้อยๆ 5 บาท 10 บาทเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ ฟันเลย 3 มาแน่ๆ เอา เน้นให้เลยนะครับ นี่นะครับ เน้น แล้วชุดประกบคู่ล่ะนะครับ ชุดประกบคู่ก็เล็งไว้ที่ 3 นะครับ 3 แล้วก็ 4 นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 6 ชุดเด้อนะครับ จะมีทั้งหมด 6 ชุดนะครับ ถ้าวันนี้นะ ถ้าเขาจะนะครับ ถ้าเขาจะมานะครับ ถ้าเขาจะทำให้เราเสียเส้นได้ 32 ระวังเลยนะครับ มันตัวเลขเยอะพี่น้องก็จริงนะครับ แต่เราวิเคราะห์ตามสูตรนะครับ เราก็จะได้ที่ 3 3 0 38 39 แล้วก็ 32 นะครับ ชุดหนึ่ง ขออีกชุดหนึ่งก็คือตัวกันคือ 4334 จะมาซ้ำไหมนะครับ หลังจากเขาที่เขาออกแล้วพี่น้องนี่นะครับ ถ้าเป็นได้แล้วพี่น้อง 0 นี่ น่าจับตามองที่สุดคือ 03 หรือ 04 นะ นี่นะครับ เอานะครับ มักจัดขัดผ่านพี่น้อง ตัวเลขแนวทาง ถ้ามันเยอะพี่น้องก็เอาที่ผมคัดให้นี่ก็ได้นะครับ จะมี 1 2 3 4 ชุดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเก่านะครับ พี่น้องก็เล็งไว้ที่ 93 03 04 แล้วก็ 32 นะครับ ก็จะมี 1 2 3 4 4 ชุดนะครับผม ตามนี้พี่น้องนะครับ ตัวเก่าตัวใหม่ออกได้หมดนะครับ ลาวพัฒนาอย่าลืมนะครับ ว่าลาวพัฒนาออกได้ทุกตัวนะครับ สุดท้ายพี่น้องเฮงปังหมานโชคดีแล้วกันนะครับ จังใดก็ขอให้แก้มือให้สำเร็จ แก้มือให้สำเร็จ ให้พี่น้องได้เฮงได้ปังกัน สู้สุดใจนะครับ ขอบคุณกำลังใจนะครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คน เอา หนูไม่เห็นวันที่พี่น้อง อ่ะ ตามนี้แล้วกันนะครับ สุดท้ายพี่น้องเฮงปังหมานโชคดีร่ำรวยนะครับ ให้มาให้เข้าให้เข้า ขอบคุณในการกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สูตรหวยน้าอ้วน ขอบคุณหลายๆ ครับผม